เอาบ่อยู่สิได้บ่อยากจะกินหยังก็กินเด้อเลย สิได้ความตายน่ะ
เออชัดแล้ว
แขนข้อทุวัดย่างหูเป็ดเพิ่นก็ป้าด กองใหญ่เติบได้เนาะให้พี่น้องทรายก็ เอาไปเฮ็ดยังลูกนะ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอาเป็นยังมันคือไว้แท้ลูกนะ บ่
ตายไหน
โอ้เมื่อกี้นี้ยังเห็นยืนอยู่เนาะ
กินฮอดน้ำมันไผ่เลยฮะ
เนาะ อ่ามาบอกเพิ่นมาให้เอาหวานไผ่มาให้เพิ่นให้กินต้องเบิ่งหวานหวานไผ่ท่านท่านกินซ้ำให้พี่น้องเอ้ย สิแล้วเพิ่นเบาความตายแขนข้อชุบบัดย่างเด้อให้พี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อืม
แม่
อยากกินหยังก็กินโลด
เจอลูกหอยเด็กสลามมาม่า
กินโลดเลย
แม่น
สบายดี
โดยสบายด
สบายดีป้าดุ้ง
ีเดี๋ยวยับมาพี่ลูกเบล ยับมาพี่ กระหนักงวนเป็นเสื้อหันเสื้อหนียับมาได้เด้อ เอา มาหน่อยยับออกมาพี่ลูก
กินให้เด็ดตีให้เด็ด
ป้าเจ็ดได้บัดนี่
นะจะคิดอะไรมาเนี่ย
ไปฟัง
เออ งวนยึงท้องเนาะ
อืม
ข้าวเหนียวตายไหมพี่น้องเอ้ย ไปเอามาวันไพ่น่ะยังครับ
ยัง
<laughs>
เฮ้ยบอกจากนี้ตัวอย่างเมื่อน้อยนี่ก็ล่มลงเลย
ล่มแล้วติเออ
อืม
พี่เบลพี่เบลยับมาพี่เบล
ว่าสิขาย ว่าสิขายอันที่เชนเนี่ย
เออ
ใน
ขายบ่ทันซ้ำเนาะ
หน้าหางหน้าผึ่งงาม
เออ ว่าจะ ค่าจะแข่งจะเชน
อื
หน้าที่ในหางงามแม่น้องหัวใจแล้ว
ม
เออว่าจะมาเบิ่งอ่ะ ไม่ได้มันจะน้อย
ตัวหน้าหัวใจแล้ว
ของเฮากับบ่ฮู้ พากันยับออกมาลูก
เป็นไข่
งัวเป็นไข่วะนี่คืองัวแม่น้องคอปเตอร์ให้พี่น้องเอ้ย
อืม
นั่นคือพอเพิ่นเนาะโดยสบายดีเด้อ
อืม
ไป
ใช่ใช่แม่จำไปใช่น่ะ
แม่มาไปเพื่อนได้บ้าน
อ๋อเพิ่นเพิ่นฮู้อยู่บ่นี่ อ่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะ
จักอะไรขึ้นบอกอีกทีนี่
โอ้ แม่น้องคอปเตอร์ก็ลงมาไว้เติบเนาะให้พี่น้องเอ้ย โอ้
งัวตาย งัวตาย
ว่าเป็นยัง
งัวตาย
ตาย มีงัวตัวเดียวก็ตายซะมื้อนี้โดยสบายดีพี่น้อง
สัตว์เนาะความถูกความยากนี่เนาะ
จัดแล้ว
มาซ้ำเติมกันอยู่ซั่นแหละเนาะ
ตายเนาะ
ยิ่งยิ่งทุกข์ไรยังไม่ใส่เนาะอย่างก็ได้
อ๋อตายแต่งัว
ตายพ่อผู้ใดไปบอกตายได้ก็ได้
อืมเอาบอกเพิ่นว่าเอาหวานไผ่เด้อมาตำให้น้ำมันกินโดดบ่
เอามาก็ได้ตะโตง
น้ำเป็นยังได้ซักยาอยู่ได้
ทันแล้ว ชักยาก็บ่ลงนะมันเสียบท้อง
อืม จัดเนาะ
ว่างัวน้อยเคยเป็นแบบนี้นะให้เพิ่นกินโดดแล่นนั่นก็ได้
อืม แต่งัวโซ่เลย
อืมแม่น
แม่รถชนไหน
แม่หัวใจมันเนี่ยเฮ็ดได้บัดนี้
รถชน
อะไรฟังอุ้ย
เห็นเด้
คนอันบ่ายหัวใจคนนี้ติงเลย
เฮ็ดที่ใดก็เฮ็ดได้เนาะขายก็ขายแต่คำมูลสิซื้อ
แม่มันหัวใจอยู่ไหน
แม่น
ไปคั่วแล้วคันสิกิน เอาไป
แม่นอะไรพวกแม่ก้นกันเลย โอ้ เอาว่าอยู่สิได้ว่าอยากจะกินอะไรก็กินเด้อเลย สิได้ความตายนะ
เออชัดแล้ว
แขนข้อทุวัดย่างหูเป็ดเพิ่นก็ป้าเด้อ
ว่ามาครบเป็นก็ได้
มีเงินก็ใช้อันเบิด
ต้องห่วงนะ
แม่
ต้องห่วง
แม่
มัน
มีมันบ่มีให้ใช้
แม่
มันมีให้ใช้บ่
อีแม่
นี่แต่มันบ่มีให้ใช้นะเบลต้องบอกตัวเองเด้อเด้อต้องบอก
มาครบ
เงิน
เจ้าของน้ำมันนี่นะ
ไอ้คนตายก่อนเงินบ่
เอ้ย เด็กคนได้ไปก่อนเงินเนี่ยเนาะ
เนาะ เงินนี่ยังหลายเงินนี่
เทะเทะมากระดูกมึงเนี่ย
หมามากมากเลยนะ
มือ
เนี่ยพากันจุ่มเบิ่งงัวให้พี่น้องเอ้ย โอ้มีคนใหายน้ำแล้วจักบ่
เออ
เออ โหเจ้าของเพิ่นได้ใหายแล้วพุ่นน่ะ พอน้องกัปเตอร์ใหายน้ำงัวแล้วไว้พี่น้องเอ้ยงัวเทิกตัวเดียวแล้วอะ
บ่สิ บ่สิเป็ดมันทึกน้อยตัวเดียว
เนาะ
เหลือแม่นตัวเดียวโคโลวันนี้
อืม
เหลืองัวตัวเดียวกับแม่เราตายจ้ะ
แม่
ขี่บ่บ่จกขี่แล้วหรือว่าจะไม่ทันใจ
แม่
อืม
หมูตายครับ
มันเหม็นนะมันเหม็นแล้วเนาะ
โอ้ย
ขี่เก่งกันเลย
โอ้ยโอ้ยพี่น้องแน่เป็ดเพิ่นหลายแท้นี่บ่ โอ้ยอย่างน้อนี่ก็เนาะ
ตายแล้ว
โอ้
ซื้อมาเลี้ยงแน่
โอ้ย
ซื้อมาเลี้ยงแน่ข่อยว่า
ซื้อมาเลี้ยงซะบ่ข่อยบ่เคยเลี้ยงเป็ดเด้นี่นะเคยเลี้ยงแต่ไก่
อ้าวเนาะ ข่อยกะบ่เคยเลี้ยงอะไรเอามาเป็ดตัวหนึง แล้วก็มันได้ลูกรถ
อืม
เลี้ยงลูกมันเลยบัดนี้มันใหญ่ข่อยกะบอกอันนั้นมันบัดนี้
แผ่พื้นเลยบัดนี้ อ้าวให้พี่น้อง
มาครบเลยเล่ตัวหนึงมื้อเช้านี่
บ่
โดย
มาไผน่ะ
จักแม่นมาเจ้าจักบอก
<laughs> อันนี้บ่เห็นเด้อ
ไม่ใช่แม่นมาภัยเห็นเรืออยู่มันครบอยู่ยังเหลือเพื่องเดียว
เออ
น่ะยังเหลือเป็ดจักตักโตนี่เป็นสิบกว่าตัวหรอกสิบเอ็ดสิบสองตัว
ว่าได้มาข่อยก็ดื้อๆได้
น่ะหมูมาก็ได้กินห้ามน้ำมันนี่มึง
เจ้าซื้อเท่าไดนี่นะในแต่ละแต่ละเดือนนั่น
อุ้ยเปลืองห้ามคืออย่างนี่เว้นบ่ข่อยต้มเผือกต้มบ่อท่านน่ะ
ฉันน่ะข่อยยังบ่อยากได้หยังน่ะมันเปลือง
กินห้ามลายได้ตามห้ามหมูพอได้นี่นะ
อ่า กลัวมันหมูใช่ไหมจ๊ะ
แม่นลายโตกับกลัวหมูอีกเนาะ
โลเท่าไรเดี๋ยวนี้ห้ามได้เลย
จักทางคอยเตอร์เพิ่นไปสีข้าวเสียห้ามนะ
อ๋อ
เราก็สิแพงอยู่แหละสด
โลโลหาพันบ่ เออ
โลห้าพันโลหนึ่งก็สิได้เกลืออยู่เทื่อนึงเนาะ ทำสีนั่นก็ได้ พี่น้องเลย
สอนเป็ดเพิ่นไว้ไปหน่อย
ที่เนาะเดือเป็ดซ้ำนี้ กับงัวก็เดืออยู่สองโตก็ซ้ำได้น่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตายซ้ำเนาะนั่นก็ได้
จักจังใด
เลี้ยงงัวบ่แพ้นะเจ้านี่
บ้าอยู่ข่อยก็ได้
เปลี่ยนได้เลี้ยงมาเลย
จักที่ใด
อ่ะเพิ่นมาเบิ่งแล้วเนาะ
ไปไปเบิ่งไป
ป้าจะไป
ไม่ดีชักไม่ดีบอกอยู่
เดี๋ยวทางประตูมันตกขี้ตมให้พี่น้องเอ้ย
ว่าจะยันเช้า
ไป
เช้า
อ
ต่อเลย
บ่เช้ากันเที่ยงแล้วบอก
ืม
เนี่ยมันมีคิวลายวะ
โอ้ตีตายยาววะ
นะหมาหมากับเป็ดแย่งกันกินได้
เออมากินพ่อมามันหนักมันเปลือยได้
<laughs>
มาก็จะโจ้ผุดอ่ะทั้งลูกทั้งเต้ามัน
ว้าเนาะสองสี่ ห้าตัวบ่มาจะหาตัวบ่
แม่นลูกมันหาตัวหกเจ็ดทั้งแม่เลย
หกเจ็ดทั้งแม่ โอ้
มันหนึ่งกว่า
โหน้ำกินจะบ่ผุนแล้วตักน้ำมาได้บ่ล่ะ
เป็ดตัวหนึงเท่าไรนี่
<laughs>
ฮะ ตัวละเซนเรื่องทั้งหมด
จักตัวละแสนอ้าว
เรื่องเอาคนน่ะ
บอก
บ่มีดอก
ว่าหรอกเมียจะจ่ายข่อยกันนี่สองตัวละสองแสนนะเมียจะจ่ายกันนี่
โอ้ชาติเนาะ สั้นเดี๋ยวจ้า
ไม่ตัวสองเซนก็มี
จับทันเด้อเด้อเด้อ
เฮ็ดยัง
เออหน่อยพี่น้องเลย ฮะเมียตู้เพิ่นเนาะกินนี่ไอ้ป้าเอา
โอ้
ผู้ให้เนาะ
เอ้ยลูกหลานผู้เกี่ยวน่ะ
เอาผู้ให้แม่ตู้กินนี่ ไอ้
เออ
ว่าน้องรอดเพิ่นไปใส่นะแม่ตู้
ไปเฮ็ดอัน ขายอันร้านอาหารอันห้องหมอกุ้มมันบอก
อืมเพิ่น
อยู่ห้องหมอกุ้มมันมีหนองชาอันนี้ลูก คันว่าเพิ่นไปแล้วก็แวะมันก็ไล่บักเวทเนี่ยมันมามันเห็นอยู่หมู่กับบ้านอื่นหมู่บ้านของพีนืเนี่ยลุง
อ ม ทางน้องรอดเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
เออ ไปซ้ำนั่นเพิ่น
ไปก็โมเพิ่นบ่
หมู่บ้านของพีนนะว่ามันว่าหมู่บ้านของพีนในตู้อ้าวเย็นหุกขี่ในตู้แล้ววันนี้ว่า
อืม
เก่าของหลานนะ
กี่ว่าเพิ่นเฮ็ดพาสปอร์ตเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แล้วคันชุมโตพาไปเฮ็ดบ่เฮ็ด
อ๋อ
ก็ไป
เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่
โดย
มันชุมโตพาไปก็ได้นะเออ
โอ้รถบ่โอ้โอ้ เอาประตูให้ไปก่อนเด้อ
เออเออขอบใจเด้อ
รถเพิ่นมาเนาะ รถ
นี่มาคือว่านี่เดี๋ยว
เพิ่นเพิ่นสิมาอวยรถจะทางนี้บ่
โมแม่นเพิ่นมาซื้องัวข่อยงัว
เอ
ตายแล้วรถอันนี้ที่ใหม่หรือที่
อบ่
รถแกดินอยู่รถแกดินอยู่
เก่าน่ะ
รถแกดินอยู่ค่ะบ่แม่น
โมแม่นแกดินมาชมดิ
โอ้ยเพิ่นมาส่งแล้วมื้อนี้น่ะมันค่ำแล้ว
เนาะยันมืออื่นพุ่นได้จ้ะ
โดย มื้อนี้พอแล้วเพิ่นสิมา
แล้วเพิ่นว่า
โอ้
เราว่ามื้อนี้แต่ยังทำได้ยาได้เนาะ
แม่น
น้องเพิ่นเลิกงานกันบ่ได้เด้
ทำเลย
รถเสียงรถรถน่ะแกดินอยู่แต่หากบ่แม่นแกดินมันแกงัว
อืม แม่น ใช่เนาะโอ้ อืมโอ้
คลิปเดียว
<laughs>
ไอ้หัว บอกคลิปเดียวอันนี้ดีกินมุ่งเมามุ่ง
สิหมวดเดียวก็ไอ้ต้าแหละนี่นะ
ไอ้เฮาว่าอยู่น้ำหนักกับสิบสองโลเพิ่นว่าน้ำหนักกะ ปกตินั่นสามปีละสี่ได้อยู่สิบห้าโลคำผู้ชายแต่ผมยิ่งน่ะสิบสี่ก็ได้อยู่ผมมันทางบ่ได้แล้วว่ะ
อ่า
ข้าวก็บ่กินได้นะมื้อก็บ่กินข้าว เสียน้ำหนักสิบห้านี่ได้อ่ะอยากนอนนะบ่นี่กินได้ยังได้ติมันนี่จักบ่เสียงรถอื้อนี่จัก
ง่วงแล้วบัดนี้ เออเจ้ารถแกซ่าเจ้าบ่ แม่นบ่คำมาเพิ่นมานี่ได้เนาะ
เออกลับมาอีกแล้ว
มาเอียมานี่ได้หาลง
เบิ่งก่อนเนาะ
มารถมา
เดี๋ยว ขยับรถก่อนซะ
จะหลุดไหมคะ
เนาะรถทรายเพิ่นมาบ่ โอ้โหเนาะน้อง ถ้าน้องคอปเตอร์ก็ห้องไห้น้ำงัวเพิ่นแล้ว เพิ่นเอางัวไปพังเลย
ให้บ่น่ะ
ให้แล้วลูกชายเจ้าหั่นน่ะ
ชายข่อยให้น้ำงัวน่ะบาด
เออ งัวเทิกตัวเดียวเนาะหำต้นซ้ำ <laughs> ใช่รถทรายจ้ะบ่เข้ามาซ้ำบ่
เพิ่นยังให้รถนี่ออกไปอยู่
อืม
เป็นหมู่บ่ หมู่บ่
ว่าภายได้เนาะ เป็นข่อยข่อยให้คือกัน
เลี้ยงมันเลยเด้
<laughs> แม่น
ได้เลี้ยงแล้วก็ผูกพันกับมันแหละ จึงจึง
ที่เราบ่อยากเรียกหยังนะเวลาเขาสิแบบ
ใช่เลยเนาะคำว่าเรียงอย่างใครแน่
แบบ แม่คือเลี้ยงงัวสินะแบบว่าเฮาเฮาจะเฮาภาระเฮาหลายเฮาอยากขาย ไปใช้จ่ายนี่มันก็
อืม
ทำใจยากอยู่ใด
ยากอยู่ได้ฮอดอยู่แบบนั้น เห็นบ่รถใหญ่มาอ้าวหานอนบ่อยากนอนจ้าบ่
คือ อยากนอนแล้วจะนอนสลบเลยในแป๊บนั่งคนเดียวสลบได้แบบนี้
สลบ
ฮะ
สามทุ่ม
ว้า
โอ้เนาะ
เห็นหาวคือสิบ่ลูก
มาให้ลูกรถได้ลูกเอานะเอาไอ้ตาก่อน
เอเบล เบลเอ้ยไปพุ่นเด้อลูก
ต้องหนีได้บ่
บ่
เอาบ่ได้บ่
ฮะ
มาพี่ลูก
แหกได้ก็สิบ่ได้บ่แหกได้ก็แน่ลงมานี่เนาะ
เอามาเถอะ
ลงเลย
อื
อะไรนอกกัน
ม
ไต่ที่มั่งเพิ่น
เพิ่นสิมาเททรายเนาะให้พี่น้องเอ้ย
แตก
อย่ารถคา
สมมุติว่าเฮาบ่เฮาสิเข้ามาเนาะเฮาไต่ที่มั่งเพิ่นนะเทื่อมันมันหนักมันนึกจะมันแตก
มาชมด้วย
บ่แล้วแต่ว่ามันแตกเตอจะเป็นเว้านะ
มันเป็นทางเที่ยวเลย
อืม เทนี่แน่เนาะ โอ้ย บ่ได้กับคนขาแล้วเทแล้วเนี่ย <laughs> กกยุ่มค่ะ อืม กำลังถอย พุ่นเด้อลูกเข้าไปน้ำป้าพุ่นลูกเด้อ กำลังถอยรถมาเนาะให้พี่น้องเอ้ย
มามันจะ ก่อนสามพันอะไร
ได้ลูกงัวชนได้ลูกล่ะ แต่งัวมาใช่หลายแท้ผู้
ขึ้นบ่ได้ยังกัน
เออยับขาได้ลูกเด้อ เออผู้ ทำได้พี่น้องงัวควายก็สิดังมือเฮือนมือซานเพิ่นแล้ว
มืดแล้ว
ไปเพิ่น เด้อ เฮ้ย สงสัยสิเป็นงัวไผน้อนี่เนาะเจ้าของเพิ่นคือบ่เห็น
แม่งัวขายงัวข่อย
<laughs>
เออมือไหนที่อุ่นใจได้ได้
โอ้โดดใหญ่เนาะ ทางหอมในหนึ่งเข่าบ่ได้นี่นี่ อืมไม่หักเลย
ได้เลยนะบ้างเลยนะ
มาแล้วให้พี่น้อง <laughs> ก็บ่เซิงตินรถแท้ติเอาเซิงตินรถเลย
โอ้อย่าให้มันโยกเด้อ อย่าอย่าให้มันโยก
เอาเอาเอาอะไรควงบ่
อ้าวจะมักไว้ไหน
ควงบ่เออเอาควงเอามาอีกมาใส่อีก
พอจะบ่มักได้ค่ะมันควงนี่คนมักมันคูนได้
อัน หัวนี่ก็ เอามาอีกก็ได้คือว่ามื้อน่าหลายอยู่
ลายอยู่ตั้งภูเขาเลย
<laughs>
ป้าได้เลย
กำลังหาไม้ห้องอยู่เนาะยันมันโลมเฮ้ยพี่น้อง
ยัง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 ทางนี้เริ่มเก็บข้าว
แม่น
ยันไอ้มันลุก
ป้าจะพาป้าหมดตา
หมองนี่สิได้อยู่หรือไม่บอกมันเป็นอันนี้มันเป็นบล็อกเลย
ป้านี่นี่
ฮะ
บัดมันลงมันลงบ่ได้เนาะ
อ๋อ
เออมันหนักอันนี้รถอันนี้รถแห่รถทรายนี่
อืม
มันบ่คือรถเจ้าอื่น
ฉันบอก
มันนี่ มันนี่ลงรูปรถ
อืม
ก็นี่เล่ค่ะ
อ่าเนาะผู้คนหาไม้พ่นลูก อ่ะลงไปยืนน้ำตาได้ลูกเออยืนนี่เลยเด้อ อืม ตาก็สิเอาว่าตา
มงมงไหน
เอาว่าซ้ายนี่ตาเอ้ย
อายุคำเจ้าสิสร้างให้เฮาจ้ะ
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นช่างชั้น
ไม่ได้เสียว่ามันชุดได้
สร้างเอาลูก <laughs> ออนไลน์ป้ามีเงินอยู่พันกีบในกระเป๋านี่นะ
เนาะ
อากาศหนาวเนาะ
ล่มไหมนะ
เอออากาศเริ่มหนาวเลย
บ่ล่มออกเลยโดยโดย
เริ่มเย็นๆเลย
เอาถ้าเบิ่งมันนะพาลูกเบิ่งรถใหญ่ก่อน
เออโห แม่นเพิ่นจากเบิ่งรถใหญ่
เด้อ
อากาศหนาวนี่ผู้ได้เมียใหม่นี่ใครได้เนาะ
โอ้ยเนาะ
ได้เมียเก่าเนี่ยไปแล้วเด้อว่ะ
อืมอืมอืม อืม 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 อืม
พยายามนี่มันนั่งนะมันโยกมันจะโยก ดิ้นนะ พอพอยอท้องรถ
ฮะ
ยันรถค่าตอนค่ำบ่คุ้มเลยเนาะทางเมือซับ มืดเลย ใช่น่ะ
ก็จะบอกมาดอว่าจะว่าจะมันฆ่าว่าจะฆ่าเลย พอบอก
<laughs> เป็นแบบ
เรื่องก็จะ กลายเป็นแบบนี้
ว่ามองนั่นก็บ่เว้านะ
อาที่เกิดแม่อาที่เกิดแม่
อืม
อืมอุ้มนายก็ปวดได้แล้วปวดแขนเออพูดเนี้ยเป็นน้ำตาพูด
ยันนุดแดง
บืดบืดมาเลยค่ะ โอ้ ฮึบ
เดี๋ยวจะเว้าต่อเด้อ
โอ้
ได้ปะ
บ่ตกแล้วว่า อ่ะเดี๋ยวบ่เอิญเพิ่นก็มาเฮ็ดกับเบิดแหละเนาะ
โอ้ยญาติยังบุญตุ้ยอยู่ไง
อืม ไว้ไปยืนพอลูกละยืนน้ำตามือมาด้วย น้ำตา วิธีตอกวิธีไขประตูเนาะพี่น้องไอ้เพิ่นก็ตอกน็อต อย่างแน่นหนาเลย ต้องพกไอ้ค้อนตีมากับรถเลยนะนี่ อืม อืม กองใหญ่เติบได้เนาะให้พี่น้องทรายกัน
แม่แม่
เร็วเร็ว
อันป้ามูนสั่งดีไซน์มาบอก
โดยประมูลสั่งดินทรายมาปูกระเบื้องบ่พอ
ลงลง
กองใหญ่เติบเนาะแต่ว่ากองละล้านกว่าเพิ่นจักเนาะให้พี่น้องเอ้ย
พอพอลงลง
ยังก็ขึ้นแล้วบ่จักนี่เนาะป้าผาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาตินี่คิดหนักอยู่ให้พี่น้องซุมื้อนี้ ยังก็แพง อ้าว เรียบร้อยเนาะบัดนี้ป้าเด้อ
เอาแหละหมอหำนะบ่เข้ากล้องน้ำเพิ่นบ่
<laughs> เรียบร้อยเนาะ โอ้ รอแต่เสียเงินบัดนี้ ป้า
ล้านสอง
อืม
ลายเนาะกองโตมา
อืม
ใจเด้อน้องเด้อขอบใจหลาย
ก็มีปลายเนาะ
เอาวิทย์เลยก็บ่ได้
ๆนี่
บ่พอ
เออเท่าไหร่ปะ
อ้าวเขาบอกว่ามันหมดแล้วก็พอ
ล้านสอง
ล้านสองแสนอืม เพิ่นก็ไล่ตีเฉลี่ยใช้ได้ก็ไล่เป็นเงินเงินบาทได้เนาะแต่ก็ยังปลาย
สองพัน
ล้านสองแสนเพิ่นก็ปะไปอยู่แปดสิบพันเนาะ เพราะว่าพันหนึ่งมันแตกได้ หกหกบ่
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ไปมันวิทย์เลย
เก้าสิบคนแน่เนาะเพิ่นปาเนาะปลายมันเนาะ แต่ก็ได้เฉลี่ย
อะไรเป็นเงินกีบเด้
แม่น เอออย่าลืมผลไม้เข้ามาเด้อ <laughs> ว่าบ่บ่มีคนคนเข้ามาอีหลีแหล้วเนาะเบิ่งเด้อนะสิคนอยู่บ่นี่ <laughs> อ่าให้เพิ่นเมื่อซะติค่ะเพิ่นบ่คนกันเนาะมืดแหละ
คนเยอะ
ฮะ
โทรข่าวมันยังแค่นี้
เพิ่นได้ละมาอยู่แล้วก็ได้พุ่นน่ะ
บอกเราติ
เออเว้าลาว
อืมอืม
เออ ที่ว่าสิบ่คนไม้เข้ามาสิดอกกำลังสิแซวอยู่นี่ <laughs>
เดิมเด้อคนใหม่เพิ่นเด้อเพิ่นสิแซวอยู่ได้นี่
เอ้า เอ้ยเนาะออกคลิปได้นี่ได้
ไปต่างประเทศบ่ได้เพิ่น
โอ้ยเนาะไปทุกที่ทุกแลนได้นี่นะ
เก็บไม้เพิ่น โอ้ ว่าโอ้บ่เก็บไม้ให้กำลังสิแซวเด้อ
ไปทั่วโลกเลยนี่ได้
เฮ็ดให้ตลอดหน้าที่เลย
แม่นโอ้ยมาไว้นี่ก็ได้มาฮอดพุ่นก็ได้ แล้วก็ไปเก็บไว้จะดีได้ไหมพี่น้องไอ้ผมมาหมองไรก็ไว้หมองหันแล้วอ่ะ
คนเรียบร้อยอ่ะ
เนาะแต่คนเรียบร้อยเก็บงานละเอียดดีๆจังว่าเนาะจังพ่อหัวหน้าจังฟัง
ยังยังแห่เนาะ
แห่พ่อแล้วบ่อ๋อแห่กระซังบ่
แห่คนละแห่กับเกี่ยวเขาแล้วแล้ว
อืม
เวลาเรื่องเกี่ยวข้าว
แม่
พอช่วงนี้แห่ก็ขาดแน่
แม่
มีก็ไปซื้อต่อหมู่ก็แพง แพงหรือยังมันบ่มีหมู่แล้วเว้าเอา
แม่นอยู่
เดือนสิบเอ็ดเพิ่นเปิดหน้าน้ำเด้เดือนสิบเอ็ดเพิ่นให้ดูด
ดีกับ สร้าง
อื
ช่วงนี้เพิ่นบ่ให้ดูดเด้
ม
เพิ่นยันตะพังเจือนยาม
อ๋อยันพังเจิน
คือแม่น้ำคลองเอาเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ให้ดูดยามหน้าเนี่ยนะ
อ๋อ
เดือนสิบเอ็ดวิทย์หน้าฝนหน้าหยังเออเพิ่นให้ดูดแล้วบัดนี้
เฮ็ดยากอยู่เนาะยามนี้
แต่
ให้เราก็
สร้างเก็บข้าวเก็บน้ำแล้วพอดี
พอดีแล้วอืมพอดีแล้ว
และข้าวก็เรื่องเมื่อได้เด้สิพาเกี่ยวข้าว
แม่นไปบ้านคือกันแล้วเลย
แม่นเริ่มเกี่ยวกันหลายแล้วเดี๋ยวฝนบ่ตกอ้าพุ่นน่ะโอ้ยได้เนาะละเอียดอีหลี โอ้ยเนาะหัวหน้าจะถ่าได้พุ่นน่ะสิได้เนาะได้ลูกน้องไอ้ทำงานละเอียด
ละเอียดได้ทำงานสนาหากันหมอ
อื มยังลูกมันสิคำได้โอ้ยโอ้ยเนาะสิถูกอยู่บ่บ่ได้ซื้อเนาะเราอวยพรให้ถึกเลขสามโตซื้อเด้อ
บ่ได้ซื้อจ้ะซื้อได้หลายซื้อเลขนี่เขาซื้อบ่เป็น
<laughs> จักหาหม่องซื้อก็ยังบ่มีอยู่เดี๋ยวนี้เนาะหมดจากคนขายเลขซ้ำ
อันเดียวพักได้ค่ะเดียว
ซื้อกับเพิ่นเอาให้พี่น้องตลาดซิโนคนขายเนาะอ่าสำหรับวันนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อมุดแดงดินเด้อลูกมุดแดงดินมุดแดงดินนี่นี่
มืดจำติมืดจ้ะ
เออ อ่าขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องของแม่น้องเปลวมาตลอดสำหรับวันนี้สบายดี